บริษัทไทยกูลิโกะจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายกูลิโกะอัลมอนด์โคกะยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นค่ะ หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวครั้งใหญ่ไปเมื่อปีที่ผ่านมาเพื่อรุกตลาดนม plant-based ต่อยอดนมทางเลือกภายใต้แบรนด์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะสร้างปรากฏการณ์เจาะกลุ่มตลาดในประเทศไทย ด้วยความโดดเด่นที่เป็นนมเพื่อสุขภาพและความงามแบบครบจบในกล่องเดียว จึงตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพและความงามของคนยุคใหม่ล่าสุดเดินหน้ามอบประสบการณ์ครั้งใหม่ค่ะเนรมิตพื้นที่ใจกลางเมืองจัดงานกูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Goodness Festival เทศกาลแห่งการดื่มนมกูลิโกะอัลมอนด์โคกะ โดยได้ดึงตัว เอิร์ท-มิกซ์ มาสร้างความสุขพร้อมเสิร์ฟเมนูสุดพิเศษ โดยภายในงานยังมีการจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษจัดเต็มความคุ้มตลอดทั้งวันค่ะ
กิจกรรมในวันนี้เราใช้ชื่อว่า กูลิโกะ อัลมอนด์โคกะ Goodness Festival นะครับก็ อย่างที่แจ้งไปบนเวทีคือว่าปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่เรานำเอาสินค้าที่เป็นนมอัลมอนด์มา launch ที่เมืองไทยนะครับเราเริ่ม launch ตั้งแต่ต้นปี 2566 นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเมืองไทย แล้วก็แฟนคลับของกูลิโกะเป็นอย่างดีนะครับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เราอยากจะ บอกคำขอบคุณนะครับให้กับผู้บริโภคเราทุกท่าน ในขณะเดียวกันเราก็มีกิจกรรมสนุกๆนะครับได้น้องเอิร์ธได้น้องมิกซ์มาช่วยในการทำให้กูลิโกะอัลมอนด์โคกะเรามีสีสันมากขึ้นนะครับเราก็ให้คำมั่นสัญญากับผู้บริโภคเมืองไทยนะฮะว่าเราก็จะตั้งใจผลิตสินค้าที่ไม่ใช่เฉพาะอร่อยอย่างเดียวนะครับแต่มีคุณภาพแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะครับสามารถดื่มได้ทุกวันสามารถดื่มได้บ่อยๆ โดยที่ไม่รู้สึกผิดนะครับ
ถ้าเกิดพูดถึงตัวแอลมอนด์โคกะนะคะ อย่างที่บอกว่านมแอลมอนด์มีเยอะ แล้วก็มีหลายแบรนด์ที่มาก่อนเรานะคะ แต่ว่าเราเป็นแบรนด์แรกที่เรามีวิตามินอ e ถึง 100%นะคะ ในส่วนของ 100%เนี่ยเป็นการช่วยทำให้เราเนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะและนอกจากตัววิตามินอ e 100%แล้วเรายังมีไฟเบอร์สูงที่ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายที่ดี แล้วก็ 0% คอเลสเตอรอลนะคะ ดังนั้นเนี่ยมี 3 คุณสมบัติที่ดีเนี่ยรับรองดื่มแล้วเนี่ยสวยครบจบในกล่องเดียวแน่นอนค่ะ คืออย่างที่บอกค่ะว่าด้วยความที่น้องเนี่ยโด่งดังมาก แล้วก็ฐานแฟนคลับเนี่ยเหนียวแน่นมากๆจริง
โอ้โห
ๆนะคะ แล้วที่สำคัญคือเรามองว่าน้องสองคนเนี่ยสามารถที่present เรื่องของแบรนด์เราได้ดีมากๆ ที่สำคัญการส่งต่อเรื่องของสุขภาพดี อร่อยและสุขภาพดีเนี่ยเหมาะกับบุคลิกของน้องทั้งสองคนอย่างยิ่งยวดมากๆจริง ๆ ค่ะ
ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมงานกับกูลิโกะนี่คือครั้งแรกเลยของเอิร์ทมิกซ์นะก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเหมือนกันแบบเฮ้ยตอนที่มีคนติดต่อมาว่าเฮ้ยอยากไปงานกูลิโกะ
อืม ใช่
เราตอบตกลงเลยทันทีครับผม
ใช่ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
แทบจะไม่คิดเลย ก็ขอบคุณกูลิโกะมากครับที่ให้โอกาสเอิร์ทมิกซ์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยที่ให้การ
ใช่
support กูลิโกะแล้วก็เอิร์ทมิกซ์เป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เขามีชื่อเสียงกันมานมนานเนาะกูลิโกะแล้วก็
ใช่
อย่างที่บอกไปปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆผมได้มาร่วมงานกับกูลิโกะแล้วเขาก็คือก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบประทับใจมากแล้วพอแบบเช็คงานมาก็คือเรารับเลยนะครับแล้วก็ดีใจจริงๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็เหมือนเป็นอีกคนอีกคู่หนึ่งที่ส่งเสริมในการบริโภคนมอัลมอนด์ครั้งนี้ก็ดีใจที่ ได้มา present ให้กับทางกูลิโกะก็ขอบคุณนะครับที่ เรียกพวกเรามานะครับในวันนี้
ครับก็ขอฝากกูลิโกะอัลมอนด์โคกะนะครับกับผู้บริโภคเมืองไทยนะครับ เราขึ้นมาเป็น1ใน3ได้นะครับภายในช่วงเวลาแค่ 18 เดือนนะครับในกลุ่มที่เป็น plant based milk ที่เป็น UHT format และที่ตัวที่ไม่ใช่ soy milk นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้บริโภคก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ผู้บริโภคเมืองไทยจะชื่นชอบนะครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยทาน แนะนำให้ทานนะครับเพราะว่า ทุกคนที่ทานน้อยมากๆที่จะมีใครบอกว่าไม่ชอบนะครับแล้วเราก็มีหลายรสชาติให้เลือกนะครับก็ฝากกูลิโกะอัลมอนด์โคกะไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยครับ